นายพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ผู้ใหญ่บ้านตำบลสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนำพาชาวบ้านเข้าร้องเรียนกับนายธวัชชัยไทยเขียวรองปลัดกระทรวงยุติธรรมบอกถูกนายทุนออกเอกสารสิทธิ์ทับพื้นที่ป่าชายเลนในพื้นที่บ้านในลุ่มในไร่ตำบลปากน้ำสิชลอำเภอสิชลนครศรีธรรมราชประชาชนที่เคยอยู่อาศัยมาตั้งแต่นานสามสิบกว่าปีเจ็ดสิบห้าครัวเรือนสามร้อยคนได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากบอกนายทุนมีเอกสารสิทธิ์นสสามครอบครองที่ดินจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสามไร่เมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบห้าและฟ้องร้องกับประชาชนข้อหาบุกรุกที่ดินของตัวเองซึ่งศาลชั้นต้นก็มีคำสั่งให้จำคุกประชาชนผู้ถูกกล่าวหาสองรายคนละแปดเดือนและหนึ่งปีและเตรียมฟ้องขับไล่ชาวบ้านที่เหลือออกจากพื้นที่ผู้ใหญ่บ้านบอกเป็นพื้นที่ป่าชายเลนไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ใดๆได้ปรากฏว่านายทุนออกเอกสารสิทธิ์ทับพื้นที่ป่าชายเลนโดยใช้สคหนึ่งปัจจุบันราษฎรถูกนายทุนขับไล่ราษฎรออกจากพื้นที่โดยได้เริ่มทยอยฟ้องราษฎรไปเรื่อยๆศาลพิพากษาชั้นต้นมีคำพิพากษาให้ราษฎรเป็นฝ่ายผิดวันนี้ก็จึงมาร้องเรียนยังกระทรวงยุติธรรมร้องขอความช่วยเหลือที่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรมเบื้องต้นนายธวัชชัยไทยเขียวก็จะนำเงินกองทุนยุติธรรมเข้าไปให้การช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายในด้านคดีความและจะได้ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเข้าไปสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมต่อไป